สวัสดีจ้ามื้อนี้ SawEsanBanthung เนาะจ้าก็สิมานำเสนออีกหนึ่งเมนูมื้อนี้จะเป็นเมนูทอดมันหัวปลีนะจ้าอุปกรณ์ก็จะมีหัวปลีถั่วฝักยาว น้ำตาล แป้งอเนกประสงค์พริกแกง เครื่องปรุงรสบัดทีนี้เนาะจ้าเฮาสิเอาหัวปลีเนี่ยไปสับให้ละเอียดแล้วก็เอาไปแช่น้ำเกลือเพราะว่าหัวปลีเนี่ยมันสิมีความแหล่แต่ถ้าเกิดว่าเฮาใส่น้ำเกลือแล้วเสร็จปุ๊บแล้วเฮาตามด้วยมะขามเปียกน้อยๆนึงจ้าเพื่อบ่ให้หัวปลีเฮาเนี่ยแหล่ นี่นะจ้าเฮาก็ต้องหั่นหัวปลีออกเป็นชิ้น ตอนน้อยๆแบบนี้ค่ะ สับเป็นชิ้นน้อยๆแบบนี้จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำเกลือกับน้ำมะขามเปียกที่เรา เอาหัวปลีลงไปแช่ไว้เนาะจ้ะ จะสับให้ละเอียดก็ได้นะจ๊ะ แต่ว่าอันนี้เขาก็ บ่ได้ละเอียดหลายเขาก็เอาแค่ พอ เป็นตอนน้อยๆ นี่ค่ะ เขาก็แช่ไว้เลยจ้ะ ก็แช่ไว้ประมาณจาก10 นาทีนะจ๊ะให้หัวปลีเฮานี่ขาวจั๊วะเลยจ้ะ เพราะว่าหัวปลีเฮานี่มันก็มีความฝาดนะจ๊ะมันก็สิไปถืกน้ำเกลือกับน้ำมะขาม มันก็สิเฮ็ดให้หัวปลีเฮานี่ ขาวขึ้น มันก็สิเป็นตาแซ่บ ก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งจ้าบ่ได้ยาก ขั้นตอนก็ง่ายๆ นี่จ้า เห็นบ่คะอันนี้จะเป็นน้ำอันนี้จะเป็นมะขามเปียก ที่เราเอาลงไป ล้าง อันนี้เราก็สิเอาแช่ไว้ประมาณจัก10นาทีนะจ้าเพื่อให้ล้าง ความฝาดแล้วก็อันดำๆแหล่ๆของมันเนี่ยหลุดออกไป หลังจากนั้นจ้าเราก็สิเอาไปล้างน้ำเปล่าอีก แล้วเราค่อยเอามาคลุกเข้ากับเครื่องปรุงเนาะจ้า เราก็ได้หัวปลีที่เรา ล้าง เรียบร้อยแล้วนะจ้าบัดทีนี้เราก็สิมาทำการปรุงกัน อันดับแรกนะจ้าเราสิใส่พริกแกงลงไป จ้า ต่อไปจ้าก็เป็นเครื่องปรุงรสจ้าลงไปเลย ใส่น้ำตาลนิดน้อยนะจ้า ก็สิเป็นน้ำปลาจ้า คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยจ้า ขั้นตอนต่อไปนะจ้า เราก็สิใส่แป้งอเนกประสงค์ลงไปจ้า ขั้นตอนต่อไปจ้าก็เป็นไข่ จ้าคนให้เข้ากันเนาะจ้า ขั้นตอนต่อมานะจ้าเราก็จะใส่ถั่วฝักยาวโดยเราหั่นเป็นตอนเป็นตอนแบบนี้จ้าเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน หลังจากที่คลุกเคล้า ให้เข้ากันได้ที่แล้วนะจ้าเราก็สิเอาไปปั้นทอด อันบัดทีนี้เราก็คนกันให้มันเข้าได้ที่แล้วนะจ้าเดี๋ยวเราก็สิเอาไปทอดนะจ้า ตอนนี้กระทะเราก็พร้อมแล้วนะจ้าเดี๋ยวเราก็สิเอา มันหัวปลีเราเนี่ยลงไปทอด บ่ต้องใส่ไฟแห้งเด้อจ้าใส่ไฟอ่อนๆก็พอ เป็นได้จ้าเบิ่งวิธีการทำแล้วก็บ่ได้ยากเนาะจ้าลองไปหัดเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า ง่ายๆจ้าทอดมันหัวปลี หอมหอมจ้า สิหอมเครื่อง หอมพริกแกงนะจ้า นี่หัวปลีเฮาก็เริ่ม เหลืองเข้าที่แล้วนะจ้า ผู้ใดมักกรอบๆก็ทอดให้มันกรอบแหน่จักหน่อยเด้อจ้าก็สิเป็นกรอบนอกนุ่มใน นี่จ้า ทอดมันหัวปลีสูตรสาวอีสานบ้านทุ่งจ้า เห็นบ่คะว่าบ่ได้ยากจ้าเฮ็ดง่ายๆส่ำนี้ก็ พร้อมเสิร์ฟได้เนาะจ้า นี่จ้า ทอดมันหัวปลีสูตรสาวอีสานบ้านทุ่งก็พร้อมเสิร์ฟจ้า ทอดมันหัวปลีสูตรสาวอีสานบ้านทุ่งกะเสร็จสรรพเรียบร้อยนะจ้า ถึงแม้ว่ารูปร่างจะบ่น่าทานแต่ว่ารสชาติเนี่ยอย่าบอกไผเด้อจ้า ทอดมันหัวปลีสูตรสาวอีสานบ้านทุ่ง สูตรไผก็สูตรไผเด้อจ้า